ครับมาต่อกับอีกวิธีหนึ่งครับ คือวิธีการปลูกมะนาวลงบ่อซีเมนต์นะครับ สำหรับสวนเราทั้ง ยี่สิบแปด บ่อนี้แบ่ง พันธุ์มะนาวที่ใช้ในการปลูกอยู่ สองพัน นะครับ คือพันธุ์ไตฮิติ ปลูก แปด บ่อนะครับ แปด บ่อคือแถวหลังสุดนะครับ ส่วน ยี่สิบ ก้าที่เหลือข้างหน้านี้เราจะใช้กันแป้นพิจิตรนะครับ เป็น แป้นพิจิตรแบบเสียบยอดส้มโอนะครับ และ ในที่นี้ก็มี นักวิชาการนะครับ พูดกันว่าวิธีการปลูกมะนาวที่ถูกต้องนั้นทำยังไง ก็มี ผมก็เข้าไปศึกษาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ เห็นที่ประเทศไทยใช้ก็ มีอยู่สองวิธีนะครับ คือการแบบปลูกแบบแผ่รากนะครับ กับปลูกแบบลงดินแบบถุงดำนะครับ ใน กิ่งเสียบ พิจิตรหนึ่งนะครับ เราจะปลูกลงในถุงดำนะครับทำไมเราไม่ปลูกในแบบแผ่รากนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะรากให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างรากให้ดูนะครับ ไอ้พวกกิ่งเสียบที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เขาจะมีรากแก้รากแก้วนะครับ รากแก้วหากินนะครับ ซึ่งซึ่งก็จะต่างจาก กิ่งที่
ตอน
ตอนนะครับ อ่ะ อ่ะดู อันนี้ล้างให้ดูกันสดๆเลยนะครับ เป็น กิ่งเสียบส้มโอนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมี เขาจะมีรากแก้วนะครับ หากินนะครับ แล้วก็มีรากฝอย ออกหากินด้านข้างนะครับ ดังนั้นเราไม่ไม่จำเป็นต้องแผ่แผ่นะครับ แต่ไอ้ถุงนี้ผมสาธิตให้ดูครับ ก็ปลูกก็ ตรงกลางบ่อนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้ตรงตาเสียบนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่ามันแน่นพอหรือยังก็ ก็ยังไม่ต้องเอาออกเพิ่งเอาออกก็ได้นะครับ มัดไว้ก่อนนะครับ ไว้ปลูกติดก็ เอาแกะออกทีหลังก็ได้นะครับ ไม่ต้องแน่นมากครับ อ่ะแค่นี้พอประมาณ จากนั้นก็ปักไม้ค้ำไว้ครับ ให้ต้นมันตรงครับ ไม่ต้องมัดแน่นครับ นี่ว่าระบบสปริงเกอร์นะครับ นะ หลุมสองดอก เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับสำหรับกิ่งเสียบนะครับการปลูกกิ่งเสียบ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวรากมันช้ำอะไรนะครับ อันนี้ก็ปลูกเหมือนเดิมครับแต่ไม่ต้อง ปลูกลงดินเลยนะครับ พอถึงรากเขาลงดินปุ๊บรากเขาก็จะรู้หน้าที่เองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายในการปลูกมะนาวนะครับควรหากาบมะพร้าวหรือว่า ไอ้ ฟางแห้งนะครับฟางเปียกชุบน้ำก็ได้ครับ มาคลุมหน้าดินไว้นะครับ เดี๋ยวว่าขั้นตอนนี้ผมจะ ทำอีกทีในอีกวันนะครับ ที่จริงต้องมี กาบมะพร้าวหรืออะไรก็ได้วัสดุที่หาได้ตามใกล้บ้านเรานะครับ คลุมหน้าดินไว้นะครับให้ ดินเนื้อหน้าดินมันชุ่มอยู่ ชุ่มครับ นะต่ออีกอัน แล้วสุดท้ายนี้จะเป็นมะนาวพันธุ์ไตฮิตินะครับเป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับ มะนาวไตฮิตินี่สังเกตตรงใบมันนะครับใบเขาจะใหญ่และเขียว กว่ามะนาวแป้นนะครับทั่วไปนะครับ หลุมนี้ผมเหลือไว้เป็น ถ่ายวิดีโอนะครับเป็นหลุมสุดท้ายของบ่อนะครับ จะแผ่รากหรือไม่แผ่รากนี่ดูยังไงครับ สมมุติว่าถ้า ก้ามะนาวอยู่ในถุงดำนานนานนะครับรากเขาก็จะเต็มถุงนะครับ แล้วก็ สามารถ อันนี้ราก ยังไม่เต็มนะครับ ถ้ารากเต็มถุงนี้เราก็จัดรากให้เขาครับ อันนี้เราลองล้างดูก็ได้ครับ กล้ามะนาวที่ดีก็ควรแน่นอนครับรากต้องเยอะครับ นี่เป็นมะนาวตอนนะครับจะไม่มีรากแก้วนะครับ วิธีปลูก ที่ผมคิดว่า เหมาะสมนะครับคือการแผ่รากนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีรากแก้วไว้หากินนะครับ ก็ขุดไม่ต้องลึกครับ ขุดเป็นแบบแอ่งกระทะนะครับก็ได้นะครับ จากนั้นก็จัดรากนะครับ จัดรากให้เขา แผ่รากนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมใช้ปลูกมะนาว อย่างแพร่หลายนะครับในประเทศในบ้านเรานะครับ สำหรับกิ่งตอนนะครับ ก็กบดินครับ เนื่องจากว่าเขาปลูก ปลูกรากแบบแผ่นะครับ ไอ้ลำต้นอาจจะ มีการ โดนลมพัดสั่นคลอนได้นะครับก็หาไม้มาเสียบ บัง ค้ำมันไว้นะครับ ถ้ากลัวโดนเสียบรากก็ ปัก ไกลๆก็ได้ครับ ไม่มีผลนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับ คุมอย่าลืมคุมหน้าดินด้วยนะครับ เพราะว่ารากรากเขาจะออกหากินนั้น บน ผิวผิวดินนะครับก็หา อะไรมาคุมนะครับกาบมะพร้าวหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับขั้นตอนการปลูกมะนาวลงดินนะครับ ไว้เราดูคลิปหน้าครับก็จะเป็นพวกดูแล ต้นมะนาวนะครับ ขอบคุณครับยังไงก็อย่าติดตาม เรื่อยๆนะครับ